สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ค่ะวันนี้จิ๊บนพเก้าสะพานบุญค่ะ
ครับผมออฟจิราเมธครับผม
ค่ะวันนี้
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดอู่ยานะครับตำบลดอนกำยานครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็มีงานพิธีเททองหล่อพระนะคะ
ครับ ครับ
ภายในวัดอุยานะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวน้องจิ๊บกับน้องออฟนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปชมภายในวัดนะคะเพราะวันนี้มีงานบุญนะคะเป็นงานบุญที่
ครับผมเป็นงานเททองครับผม
ใช่ค่ะภายในวัดจะเป็นไปมายังไงเดี๋ยวน้องจิ๊บกับ น้องออฟนะคะจะพาท่านผู้ชมเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อภายในวัดและไปเชิญชมภายในงานพิธีเททองหล่อพระกันเลยค่ะ
ครับ ตามไปเลยครับผม
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพพระมหากมลกตปุญโญ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอุยา หมู่ที่1ตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้ มีการเททองหล่อ ส่วนองค์หลวงพ่อ พุทธโสธรสันติสุข ซึ่งวันนี้อาตมาภาพ เป็นตัวแทน เจ้าอาวาส วัดอุยา ก็คือหลวงพ่อพระครูวิมลปริยัตยาภรณ์ หรือหลวงพ่อทองสุข ปัจจุบันนี้ท่านอายุ 90 ปี ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดอุยา ที่ได้ สร้างวัดอุยามา ก็เป็นเวลาหลายปีตั้งแต่ปี 2515 นะเป็นต้นมา ท่านได้มีความดำริ ที่อยากจะสร้างพระพุทธรูป ไว้ ที่วัดอุยา หลวงพ่อโสธรสันติสุขนี้ ได้เริ่มปั้น มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 เริ่มปั้นหุ่น แล้วก็ได้ตัด ชิ้นส่วนลงมาเริ่ม หล่อตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลา 10 ปี 10 กว่าปีแล้ว ซึ่งทางวัดอุยาของเรา ก็ไม่มีปัจจัยสักเท่าไหร่ ก็อาศัยญาติโยม ที่ร่วมกันบริจาค มากบ้างน้อยบ้างตามกำลังศรัทธา ก็หล่อตั้งแต่เกศ ลงมาถึงเศียรถึงส่วนอก ถึงเอว แล้วก็วันนี้ วันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 65 ได้เท ทองหล่อชิ้นส่วนขององค์หลวงพ่ออีก2ชิ้นด้วยกันก็คือชิ้นหัวเข่า2ชิ้นตอนนี้ก็ได้เทสำเร็จเรียบร้อยไปแล้ว แต่ก็ยังมีชิ้นส่วนที่ยังไม่ได้หล่ออีก20 กว่าชิ้นด้วยกัน นะยัง ต้องใช้ปัจจัยอีกเป็นจำนวนมากก็ขอเจริญพรญาติโยมร่วมกันสร้าง องค์หลวงพ่อพุทธโสธรสันติสุขหน้าตักเก้าวาที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดอูยาหมู่1ตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีให้สำเร็จลุร่วงเป็นองค์ที่สมบูรณ์และบริบูรณ์ต่อไป